เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี ร่วมกับมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านโคกกระเทียมโดยการมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเงินสดจำนวนหนึ่งให้กับผู้ป่วยติดเตียงและบริษัทคาวฟู้ดแพ็คกิ้งประเทศไทยจำกัดมหาชนได้นำปลากระป๋องมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกระเทียมและผู้ป่วยติดเตียงซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านให้การต้อนรับสำหรับสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนั้นมีท่านพีรพงษ์นุชรักษ์เป็นนายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรนายจักรกิจริมศิลารองประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์อดีตนายกมนูญแย้มดีสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนางสาวพัชรินทร์คำพีรทัศน์นายกรับเลือกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีผู้ช่วยภาคพยุงศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีและอดีตนายกสิริชัยอัมพรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีตามที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสโมสรโรตารี่และมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์เป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสนับสนุนให้สังคมได้อยู่เย็นเป็นสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีและดังคติพจน์ที่ว่าสรรสร้างความหวังให้โลกโดยผ่านสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีสโมสรโรตารี่สี่พี่น้องจังหวัดลพบุรีและสโมสรต่างๆเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีของมวลมนุษยชาติสืบไปสโมสรโรตารี่พระราเมศวรและมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์เป็นองค์กรที่เป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ
ครับสวัสดีครับผม พีรพงษ์นุชรักษ์ครับนายก สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันวันหนึ่งนะครับที่เราจะสร้างความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้เราได้ดำเนินการจัดโครงการครับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาว โคกกระเทียมชาวบ้านโคกกระเทียมครับซึ่งว่าอาจจะเป็น ผู้บอบบางนะครับหรือก็อาจจะเป็นผู้ที่ ขัดสนนะครับอย่างผู้ว่าเป็นผู้ยากไร้เลยครับ โครงการนี้นะครับกำเนิดเกิดขึ้นได้โดย สโมสรโรตารี่พระราเมศวร ลพบุรีร่วมกับ บริษัทคลาวฟู้ดแพคเกจจิ้ง ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ รวมตลอดทั้งเราได้ร่วมกับมูลที่ลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และองค์การบริหารส่วนตำบล โคกกระเทียมครับในวันนี้นะครับเราจะ นำสิ่งของสำหรับสิ่งของเนี่ยประกอบด้วย เครื่องใช้ไม้สอยชีวิตประจำวันรวมทั้งปลากระป๋องซึ่งได้รับ ความอนุเคราะห์จากบริษัทคราวและก็ข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้อง ชาวบ้านโคกกระเทียมครับจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น 214 คน และตลอดทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะ ไปดูนะครับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็หรือผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสโมสรโรตารี่พระราเมศวรนะครับทั้งพี่น้องสโมสรโรตารี่ ภาค 3350 เนี่ยนะครับก็ได้ตระหนักถึงคุณภาพชีวิต แล้วก็ความห่วงใย ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะฮะอันไหนที่เราเข้าไปดำเนินการเราจะเข้าไปถึงนะแล้วก็ช่วยเหลือให้การอุปการะสนับสนุนนะฮะ สำหรับสโมสรโรตารี่นี้ไม่ใช่องค์กรที่ หวังผลสิ่งตอบแทนแต่เป็นองค์กรที่บำเพ็ญประโยชน์สร้างสาธารณกุศลให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีตอนนี้ผมได้อยู่กับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเทียมอยากให้ท่านได้พูดอะไรกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวลพบุรีครับ
กับเรียนท่าน ประธานมูลนิธิพระราเมศวร แล้วก็มูลนิธิลพบุรีสามัคคีที่รักและเคารพ ในนามคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจอันใหญ่หลวงที่ทั้งมูลนิธิพระราเมศวรและมูลนิธิ สามัคคีสงเคราะห์ ที่เห็นตระหนักถึงเห็นว่าคนในชุมชนโคกกระเทียมยังมีภาวะรายได้ ต่ำอยู่เนื่องจากพื้นที่เราเป็นพื้นที่เกษตรกร 95% ที่ทำนาทางมูลนิธิ พระราเมศวรและมูลนิธิ ประชาสงเคราะห์ก็ได้ความอนุเคราะห์แล้วก็ได้มีการเนื่องจากมีความสนิทสนมกับผู้บริหารมูลนิธิสงเคราะห์ คือผู้ใหญ่จักริด แล้วก็ท่านนี้อดีตก็คือเป็นข้าราชการเนื่องจากลูกผมเป็นนักกีฬาของลพบุรีและเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยก็ได้เห็นคุ้นหน้ากันตลอดครับก็รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ ความโคกกระเทียมได้ความอนุเคราะห์และบุญนี้มันบุญอันใหญ่หลวงเลยที่ไม่สามารถที่ว่าจะเรียกได้คือเรียกน้ำใจและสิ่งที่ตอบแทนแก่ผู้ยากไร้ผู้ติดเตียงที่ไม่สามารถจะดำรงชีวิตได้การหารายได้เข้าอยู่ครอบครัวส่วนมากที่ผมส่งรายชื่อไปเนี่ยจะเป็นผู้มีรายได้น้อยและผู้ติดเตียงและผู้ยากไร้ผู้สูงอายุ ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเทียมก็ต้องขอบคุณในการครั้งนี้ด้วยเนื่องจากท่านเหมือนได้ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อให้ผู้ยากไร้และผู้ติดเตียงที่ไม่สามารถจะหารายได้เพิ่มเติมได้ไอ้ส่วนนี้อาจจะไม่มากน้อยแต่สามารถประทังชีวิตได้ไปวันหนึ่งเพื่อประกอบอาชีพในการที่เราไม่ต้อง ลดค่าใช้จ่าย มีแต่รายได้เพิ่ม ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเทียมก็ซาบซึ้งขอบคุณทั้งสองมูลนิธิทั้งนี้ ขอให้มูลนิธิพระราเมศวรและมูลนิธิกตัญญู จงอยู่ยั่งยืนและมั่นคงเป็นขวัญกำลังใจของชาวตำบลโคกกระเทียม และชาวจังหวัดลพบุรีที่ด้อยโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอขอบคุณทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมนะครับที่ได้ นะครับฝากความห่วงใยถึงกับพ่อแม่พี่น้อง ชาว บ้านโคกกระเทียมเนาะครับไอ้ส่วนหนึ่งที่ท้าความว่าตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งขออนุญาตพูดเรื่องอดีตนิดนึงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับผมมีหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาไม่ว่าประเพณีกำฟ้าไม่ว่าต่างๆนะครับหรือปลุกระดมให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดรักวิถีชีวิตของไทยพวนของชาวโคกเทียมไทยต่างๆนะครับก็ได้ดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องรวมทั้งกีฬานะครับนั่นก็คือ
หลวงพี่ธนกิจครับ
กรอบภารกิจครับ นี่ผมอยู่ใกล้ๆกับทางท่าน
พี่ครับ อยู่ในวัดแต่ผมอยู่พอดีมูลนิธิพระราเมศวรเขาส่งมาให้ด้วยเดี๋ยว
นายก นายก
สมทบไปครับเดี๋ยวออกไป
ผมอยู่กับ นายกรับเลือกนะครับซึ่งว่าอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ท่าแขเนี่ยอยากฝากอะไรคิดนึงเขาท่านพัทรินทร์คัมภีรทัศน์
พอดี ท่านมูลนิธิพระราเมศวร ครับเดี๋ยวออกไปครับ
ก็มีความรู้สึกยินดีนะคะ ที่วันนี้ได้มา แจกของที่ อุปโภคบริโภคสำหรับผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ พี่น้องที่โคกกระเทียมนะคะ ก็ยินดีมากเลยค่ะถ้าทางสโมสรมีอะไรช่วยเหลือได้ก็ ยินดีช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ
ครับนี่ก็คือฝากการต่อยอดนะครับการเติมบุญให้กับทางต่อยอดจากสมัยผมลง ก็เป็นทางท่านพัทรินทร์คัมภีรทัศน์นะครับครับในนามของเราสี่องค์กรนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นคำห่วงใยกับพ่อแม่พี่น้องชาวทั้งลพบุรีเลยนะครับและก็เคียงตอนนี้ขอมาดูแลของพี่น้อง ชาวบ้านโคกเทียมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับผม
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว Pk News ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วรายงาน